Yo what's up สวัสดีทุกคนนะครับ ต้องบอกว่าอัปเดตที่ผ่านมานะครับ ทุกคนมันมันมีเมล็ดมาใหม่นะ ก็คือเป็นเม็ดพริกนั่นเองนะ คือต้นพริกนั่นเองนะทุกคน ผมดูจากราคาผมเลยว่าราคาสูงมากนะครับ หกร้อยยี่สิบเก้า Robux ถ้าเทียบกับเป็นเงินนะน่าจะหลายล้านเลยนะทุกคน ซึ่งผมซื้อมาละสามต้นไง ซื้อมาตอนไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะมันนานมากแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราลองมา search หาดูว่ามันคือเมล็ดมันจะเป็นหน้าตายังไงนะเอาเอานี่ไงสามเมล็ด อย่างแรกนะ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะปลูกเรามา boost พื้นที่ก่อนดีกว่านะทุกคนพูดผิดพูดถูกละโอเค ขออนุญาต boost ก่อนแล้วกันนี่ครับ ต้นจะได้ออกมาแบบว่าได้ประสิทธิภาพที่สุดนะฮะทุกคนได้วางแล้ว monster วางแล้วอ่ะผมวางเลยแล้วกันนะฮะโอ้ผมชอบเสียงเกมนี้มากเลยมันแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ เวอร์นะโอเค ตอนนี้ต้นเราก็เริ่มที่จะแบบเติบโตแล้วนะทุกคนเริ่มใหญ่แล้วนะ ผมว่าผมจะปลูกแบบต้นอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามานะ ตกแต่งนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นเลยช่วงนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวรอบๆผมก็จะปลูกต้นแบบไม้น่ารักน่ารักนะทุกคน เออ นี่ไง ปลูกไปเลยระหว่างรอต้นพริกโตนะครับ ก็จะปลูกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ปลูกไปเลย นี่ไง โอ้โห ค่อยๆปลูกทีละต้น อ่ะผมเอาแนวตรงแล้วกัน ปึ๊บ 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 นี่เนี่ย ไปไม่ได้ดังใจเว้ย <laughs> กดไปเลย กดรัวๆ ปึ๊บ นี่ ไป โอ้โห เริ่มไม่ตรงละ เริ่มไม่ตรงละ โอเค โอ้ สวยงาม ดูดีกว่าเดิมอีกเลยฮะทุกคน ดูดีมาก แครอทนะครับ ปลูกแครอทต่อ ถึงเขาจะไม่แคร์แต่ผมแครอทนะครับ พาม ไม่ตลก แต่ก็อยากเล่นนะฮะทุกคน เออ ถึงอาจจะไม่ตลกแต่ก็อยากเล่น เอ่อ ปลูกอะไรต่อดีวะทุกคน อุ้ยนี่ไง พริกเราเริ่มโตแล้วครับทุกคน อุ้ย เวลาพริกมันโตมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ มันจะมีออร่าแบบรอบๆล่ะ เออ มันจะมีออร่าอย่างนี้เลยเว้ย เห็นไหม โอ้ เป็นไงทุกคน โอ้แล้วแล้วคือตรงนี้ใหญ่มากนะ คือ คือ คือเม็ดนี้ใหญ่มากนะครับ โอ้โห คือผมเห็นในมีมอ่ะ คือเขาแบบขายกันแบบได้เป็นล้านๆเลยนะทุกคน เออ ยิ่ง ยิ่งติดแบบสายฟ้า หรือว่า rainbow วะ เออ ผม ผมเคยเห็นแบบคนเขาขายได้ยี่สิบกว่าล้านเลยนะ พริกติดไม่รู้ว่าติดฟ้าผ่าหรือว่าติด rainbow หรือว่าอะไรสักอย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะได้เท่าไหร่นะ เอาอย่างแรกเลยที่ผมอยากรู้คือผมอยากรู้ว่าเม็ดเนี่ยมัน มัน มันขายได้เท่าไหร่ มันจะถึงหลักล้านหรือเปล่านะครับ อันนี้คือแบบ แบบไซส์แบบไม่ได้ผ่าน อุ้ย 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 มีโก มีโกมา มี golden มาเว้ย นี่แหละ golden golden น่าจะได้มากกว่าไอ้เจ้าตัว ตัว ตัว ตัวเม็ดใหญ่นะนะทุกคนนะ เออเว้ยเอาเรื่องเว้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง ของจริง บอกเลยว่าของจริงครับทุกคนอ่าไหนลองดิ เท่าไหร่ ฟึบ แสนสามเลยเหรอ แสนสามเองเหรอ What อันนี้ลองดู golden นะทุกคน golden ได้เท่าไหร่ อืม ล้านหนึ่งฮะ หนึ่งล้านนะฮะ golden หนึ่งล้านนะครับทุกคน อืมทุกคนคิดว่าไง อ่า ทำไมมันอืม <laughs> มันน้อยจังวะ เออ น้อยเกิน เออยังไงดียังไงดียังไงดี ยังไงดีเนี่ย โอเค ผมคิดว่าอืมเราลองหาเสา เสาล่อฟ้ามาตั้งดูไหมเออแล้วก็รอดูว่าถ้าเป็นแบบผลที่แบบโดนฟ้าผ่าอย่างเงี้ยมันจะได้เท่าไหร่วะทุกคนเดี๋ยวเราลองมาตั้งดูไหม เออ เดี๋ยวนะ ผมต้องหาก่อนว่ามันมันคืออันไหนวะ อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันคือเสาอันไหนวะ อ่านี่ไงอันนี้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  ปึ๊บ ตั้งมาเลย เสานี้นะครับทุกคนครับมันจะสามารถล่อสายฟ้าให้มาลงจุดจุดนี้ได้ปะนะทุกคนประมาณสามรอบนะ ผ่าประมาณสามทีนะเสานี้ก็จะหายเลยนะทุกคนก็หาซื้อได้นะครับในร้านเกียร์นะทุกคนบอกเลยราคาเนี่ย เอาเรื่องนะ เอาเรื่องเลยแหละราคานะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา บอกเลย เอาล่ะครับทุกคนครับระหว่างนี้ก็รอฟ้าผ่าลงอู้นี่ไง ผ่าลงมาพอดีเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเราลองไปขายกันดูดีกว่าเนาะว่าผลที่ติดฟ้าผ่าเนี่ยอู้อุ้ยมันผ่ามาสองรอบเลยว่ะทุกคน เห็นไหมทุกคนรอบๆรอบๆคือแบบดอกไม้เต็มเลยนะ ดอกไม้ที่ติดนะเต็มเลย อ่ะมาเรามาดูกันว่าจะขายได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับพริกนะที่ติดฟ้าผ่านะเฮ้ยเอาเอาดอกไม้ก่อนดีกว่า หรือว่าจะเอาอะไรก่อนดีดอกไม้ก่อนไหม เริ่มจากของถูกๆอ่ะเท่าไหร่ อู้แสนแปดทำเป็นเล่นไปนะครับ ว้า องุ่นครับมาดูราคากัน แปดแสนเก้าครับทุกคนอันนี้ โอเค ดอกไม้แครอท แก้วมังกรนะครับ ปึ๊บ เท่าไหร่ สี่แสนสามนะครับประมาณประมาณนะ อืมมาขายนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บราคาเท่ากันปะ คนละราคานะเพราะว่าไซส์มันต่างกันนะพริกครับทุกคน พริก สิ่งที่คิดว่าน่าจะแพงที่สุดหรือเปล่า ฟึบ สามล้านห้าครับ ก็ได้อยู่นะ แต่ทำไมในมีมันมันแพงกว่านี้วะ โอเค ขายไปเลย สามล้านห้าอ่ะทุกคนคิดว่าแพงไหม ถ้าทุกคนคิดว่าแพงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะทุกคน โอเค แครอท ลองแครอทดิ แครอททุนแบบต่ำมาก มาดูกันว่าถ้าติดโอ้สองพันเจ็ด <laughs> โคตรถูก โอ้ holy ถูกมาก ถูกเกิน อ่ะ เท่าไหร่เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจ็ดแสนเองเหรอ ฮะ what นั่นมันถูกจังอะ เฮ้ย อ๋อ มัน มันน่าจะเป็นไซส์เล็กหรือเปล่า มันก็เลยถูกลง เจ็ดแสนสองเองเหรอทุกคนมันถูกจังวะ โอ้โห คือผมขาดทุนมะเนี่ย